ถ่ายอะไรกันถ่ายด้วย
อย่าอย่าอย่า
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายด้วยทำไม
ถ่ายไปลงอินสตาแกรม
เราจะถ่าย เราจะจ่ายค่าทางด่วนนะครับ
เป็นวินาทีที่ระทึกมาก
ตอนนี้เรากำลังรอคิวอยู่นะครับ ข้างๆเรามีรถบรรทุกน้ำมันนะครับเนี่ย คนขับของเราเริ่มกังวลแล้วนะครับ
เขาบรรทุกกรดซัลฟิวริก เนี่ยมันกรดซัลฟิวริก
เฟิร์นบอกเป็นกรดซัลฟิวริกนะครับ
98%ด้วย
2045ครับงวดนี้ อ๋อหวยออก45หวยงวดนี้45ครับ45รถสีแดงคันนี้นี่เองนะครับ ต้นเหตุของเสียง
ไปปีไปละเสียง
ใช่ครับ ท่อแป๊บครับท่อแป๊บ แป๊บตรงครับแป๊บตรง เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจ่ายค่าทางด่วนเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นั้น ได้ยินครับ แล้วไอ้นี่จะได้ยินปะ คิวต่อไปแล้วนะครับ <laughs> โหมืดตึบเลย เสร็จแล้วนะครับจ่ายค่าทางด่วนผ่านไป